สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเจอกับครูอาหลีนะครับ ในหน่วยของ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเราจะมาดูกันว่า เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ 1. การรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นในกิจวัตรประจำวันของ นักเรียนและเพื่อนๆนะครับ 2. ความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นสนาม 3. ความปลอดภัยจากของมีคมพืชสัตว์ มีพิษ 4. การเรียนรู้สัญญาณไฟจราจรนั่นเองนะครับเราไปเริ่มเรียนกันเลย พร้อมหรือยังเอ่ย การรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นในกิจวัตรประจำวัน ในเรื่องนี้นะครับคุณครูก็จะให้เด็กๆนะครับได้เรียนรู้นะครับในการ รักษาความปลอดภัยสำหรับตนเองและเพื่อนๆนะครับ การที่เด็กๆนะครับปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะครับเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัวทานรับประทานอาหารก่อนมาโรงเรียน มาโรงเรียนแล้วในชีวิตประจำวันของเด็กๆเนี่ยจะต้องมีการ เกิดอุบัติเหตุแน่นอนใช่ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะครับต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่าในการปฏิบัติ กิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยมันย่อมมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลย นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้อง ตั้งใจ นะครับตั้งใจในการปฏิบัติกิจกรรมหรือทำอะไรก็แล้วแต่โดย มี สตินะครับเพราะฉะนั้นการ ที่เราเนี่ย ใช้ความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตเนี่ยทำให้เรามีชีวิตอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่ากิจกรรมการเดินการวิ่งการออกกำลังกายและก็การเรียนรู้นอกห้องเรียน เราสามารถ รักษาความปลอดภัยของเราได้โดยการที่เชื่อฟัง คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูนั่นเองนะครับเพราะว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นไปเนี่ยด้วยความเสี่ยงนะครับอย่างเช่นการแปรงฟันถ้าลูกแปรงฟัน แรงเกินไปมันอาจจะไป บาดเหงือกได้นะครับทำให้เหงือกเป็นแผลลูกก็จะเจ็บตัวนี่ก็เป็น อันตรายเหมือนกันนะครับต่อไปการรับประทานอาหารจะต้องรับประทานอาหารอย่าง ระมัดระวังเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนลงไปถ้าลูกเคี้ยวไม่ละเอียดกลืนลงไปจะติดคออาจจะสำลักได้นะครับ ครับสำหรับเรื่องการเรียนอย่างเช่นการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับคุณครู เด็กๆก็ต้อง เชื่อฟังคุณครูในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นการใช้กรรไกร การใช้ อุปกรณ์ในการเรียนดินสอเอาไปจิ้มเพื่อนได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะว่าถ้าลูกเอามันไปจิ้มเพื่อน เพื่อนเขาก็เจ็บ และทีนี้เพื่อนเขาก็เป็นอันตราย อาจจะเกิดการอักเสบอาจจะเกิดเป็นแผลพุพองมันจะ เป็นลามเป็นแผลใหญ่ได้เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้อง ระมัดระวังการใช้ ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับต่อไปเรื่องแรกคือกิจวัตร ประจำวันเนี่ยก็ได้จบลงแล้วนะครับ เรื่องต่อไป ความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นสนาม เด็กๆดูให้ดีนะเดี๋ยวคุณครูจะมีภาพมาให้เด็กๆดู2ภาพด้วยกันและให้เด็กๆสังเกต ก่อนที่คุณครูจะถามนะครับ เราไปดูกันเลยหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเด็กๆสังเกตเร็วการเล่นเครื่องเล่นสนาม เล่นอย่างไรให้ปลอดภัยต่อไปไปดูหมายเลข อะไรลูกหมายเลข2หมายเลข2เป็นอย่างไร เมื่อภาพสองภาพนี้ปรากฏขึ้นมาแล้วเด็กๆต้องสังเกตแล้วว่า เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ช่วยกันหาคำตอบหน่อยนะครับใครตอบได้อัดวิดีโอส่งให้คุณครูได้เลยนะคะความปลอดภัยภาพที่1เป็นอย่างไรภาพที่2เป็นอย่างไรใครรู้แล้วอัดวิดีโอส่งให้คุณครูเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ ลูกสังเกตดูภาพที่1ภาพที่1นะครับ ภาพที่1ลูกสังเกตดู มีการเล่นอย่าง ระมัดระวัง อย่างเช่นอันนี้มีสไลเดอร์อันนี้ก็มีสไลเดอร์เหมือนกันหรือกระดานลื่นนั่นเองนะครับดูวิธีการเล่นของภาพนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเด็กๆดูนะครับภาพที่1เนี่ยสมมุติว่าเด็กหญิง A กับเด็กชาย B เล่นกัน2คน เล่นกัน2คนแล้วเด็กหญิง A เนี่ยก็ได้ลื่นไถลลงมา ที่กระดานลื่นหรือสไลเดอร์นะครับลื่นลงมาแต่เด็กชาย B เนี่ยยืนรออยู่เพื่อให้เด็กหญิง A เนี่ยลื่นลงมา ใน ข้างล่างให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นเด็กชาย B ถึงจะเล่นได้ ทีนี้เราไปดูภาพที่2เราโฟกัสตรงที่ กระดานลื่นตรงนี้นะ ทีนี้ สมมติว่าเด็กหญิง เนี่ยเด็กหญิง C กับเด็กหญิง D เนี่ยเล่นกัน2คน แต่เด็กหญิง C ลื่นยังไม่ทันสุดกระดานเลย เด็กหญิง D ก็ได้นำ ตัวนะครับลงมาโดยผิดทางในการใช้รูปแบบตรงนี้ เด็กๆดูนะครับโดยนำส่วนหัวลงมาแทนที่จะเป็นส่วนเท้านะครับลงมานะครับและ เด็กหญิง D เนี่ยไม่รอคอยที่จะให้เด็กหญิง C ลื่นไถลลงมาให้เสร็จก่อนอันนี้จะเกิดอุบัติเหตุได้หนึ่งเลยคือ จะเกิดแขนขาหัก 2จะเกิดคอหักได้เพราะว่าเด็กหญิงดีเนี่ยเขานำอะไรลูกเขานำส่วนหัวลงมาใช่ไหมครับ ลงมาทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายเลยถ้าเล่นกันแบบนี้เล่นอย่างไม่ระมัดระวังนั่นเองนะครับ ชื่อหน่วยนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนนี้คืออะไรคือทำอย่างไรก็ได้ให้ชีวิตของเราให้การเล่นการเรียนรู้ของเราปลอดภัยที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูว่าภาพที่1หรือภาพที่2ภาพไหนมีวิธีการเล่นที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุด ตอกติ๊กตอกเด็กๆรู้หรือยังครับ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ดู ภาพที่มีวิธีการเล่นที่ถูกต้องจะมีเครื่องหมายถูกและภาพที่มีเครื่องหมายเล่นที่ผิดวิธีหรือเล่นอย่างไม่ระมัดระวังจะมีเครื่องหมายกากบาทไว้นั่นเองนะครับ นี่ไง เหมือนกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่า เหมือนไหมครับ เก่งมากถ้าเหมือนตามนี้ที่คุณครูบอกเพราะฉะนั้นเด็กๆนะครับอยู่ที่บ้านต้องระมัดระวังในการเล่นด้วยนะครับ ต่อไปไปเรียน รู้กันด้านต่อไปเลย มาฝึกนับเลขกันดีกว่า เมื่อกี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเล่นสนามวันนี้คุณครูจะมี จำนวนของเครื่องเล่นสนามมาให้เด็กๆช่วยกันนับว่า เด็กๆจะตอบถูกหรือเปล่านับเลขเป็นหรือเปล่านะครับเราไปเริ่มกันเลย อย่างที่หนึ่งเลย พร้อมไหมครับพร้อมแล้วไปนับกันเลยครับ1 2 3 4 5 เอ๊ หมดหรือยังนะ 6 อ่ะ เด็กๆนับซ้ำมาอีกทีนะครับ นับเลยนะครับ คำตอบคืออะไรตอบคุณครูด้วย เก่งมากครับ ข้อนี้ตอบ ต่อไปชิ้นที่2 1 2หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้ว มีกี่ชิ้นครับ ชิงช้ามีกี่ชิ้นครับ ตอบได้เลย เก่งมากครับ ชิงช้ามีทั้งหมด 2 ชิ้น ต่อไป อุโมงค์ อุโมงค์มีกี่ชิ้นไปเลย 1 2 3 4หมดแล้ว อุโมงค์มีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมครับ เก่งมาก ตอนนี้เรานับจำนวนได้กี่กลุ่มนะครับ มี 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นสไลเดอร์ สไลเดอร์มีทั้งหมด 6 ชิ้น ต่อไปกลุ่มที่ 2 จะเป็นชิงช้า ชิงช้าจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชิ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์จะมีกี่ชิ้นครับ 4 ชิ้นเก่งมาก ต่อไปยังมีอีก มาโยกชิ้นที่ 1 ครับ นับเองเลย หมดแล้ว มีทั้งหมดกี่ชิ้นครับ เก่งมากครับเด็กๆ เราดูคำตอบกันใช่หรือไม่ใช่ มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับผม ต่อไปกลุ่มสุดท้ายแล้วไปดูกันครับว่ามันคืออะไร ว้าว สะพานโค้งนั่นเอง ชิ้นที่ 1 ครับ ต่อไปนับเองเลยนะครับ หมดแล้ว ได้เท่าไหร่ครับ ลองนับดูครับ ได้เท่าไหร่ มีกี่ชิ้นเอ่ย มีกี่ชิ้นเอ่ย เก่งมาก เราไปดูคำตอบกันว่าถูกต้องตามที่เด็กๆตอบมาหรือเปล่า นะครับ มีเท่าไหร่ครับ เก่งมาก เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กระดานลื่นมีทั้งหมดกี่ชิ้นครับ 6 ชิ้น ต่อไปชิงช้ามีทั้งหมดกี่ชิ้นครับ 2 ชิ้น เก่งมาก ต่อไปอุโมงค์ครับ มีทั้งหมดกี่ชิ้นครับ 4 ชิ้น เก่งมากครับ ต่อไป มาโยกมีทั้งหมดกี่ชิ้นครับ 3 ชิ้นครับ ต่อไปครับ สะพานโค้งมีทั้งหมด 5 ชิ้นเก่งมาก ตบมือตัวเองหน่อย เก่งมากๆเลย ตั้งใจเรียนกันนะครับเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้เรื่อง ความปลอดภัยจากของมีคม จากพืชและสัตว์มีพิษ เราไปดูกันว่าจากของมีคมได้แก่อะไรบ้าง วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้ เด็กๆได้เรียนรู้กันนะครับ เด็กๆรู้จักหรือเปล่า อันนี้คืออะไร เก่งมากครับ อันนี้คือ มีดต่างๆนั่นเอง มีดใช้ทำหั่นผัก ทำ หั่นผลไม้ หั่นเนื้อสัตว์ในการทำอาหาร หรือไม่ก็นำใช้ตัด กิ่งไม้เล็กๆ หรืออะไรก็ได้ แต่ เด็กๆนำมาเล่นได้ไหมครับ ไม่ได้เลย เวลาเด็กๆนำมาเล่น เกิดบาดมือเข้าเลือดไหลมา จะทำให้เด็กๆเจ็บตัวนะครับ ต่อไปเราไปดูกันเลย นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือ กรรไกรนั่นเองนะครับ สำหรับกรรไกรอันนี้ มีส่วนคมอยู่ด้านไหนเอ่ย มีส่วนคมอยู่ตรงไหน นี่ ส่วนคมของกรรไกรอยู่ตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เด็กๆนะครับ จะต้องระมัดระวังในการใช้มากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดโรงเรียนยังเปิดอยู่เนี่ย คุณครูก็จะสอนในการ ทักษะการใช้กรรไกรกล้ามเนื้อมัดเล็กในการใช้กรรไกรในการตัดกระดาษต่างๆ ตัดสิ่งของต่างๆ ให้มีความ คุ้นเคยกับ กรรไกรนั่นเอง เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นถ้ามีกรรไกรเด็กๆนำไปเล่นตัดเสื้อผ้าตัด ไปตัดมาตัดไปโดนเนื้อตัวเองเนี่ยได้ไหมครับ ไม่ได้ มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้ เราเนี่ยเจ็บตัวในการใช้ เขาเรียกอะไรใช้อุปกรณ์เหล่านี้ได้นะครับ ต่อไปนอกจากของมีคมแล้วเราจะมีอะไรอีกลูก นี่ ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆก็คงเห็นผู้ปกครอง ใช้ ชิ้นนี้กันชิ้นนี้เขาเรียกว่า อะไรเอ่ย จอบนั่นเองจอบนี้มีหน้าที่ ใช้เอาไว้ขุดดิน ขุดของต่างๆขุดหัวมันช่วงนี้ฝนตกหนัก ขุดหัวมันมาต้มกัน <laughs> คลายร้อนได้แต่เด็กๆทำเองได้ไหม ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับเพราะว่าจอบมีส่วนที่คมอยู่ด้านตรงนี้ด้านข้างล่างตรงนี้นะครับด้านตรงนี้เนี่ยมันจะคมมากถ้าเด็กๆนำไปขูดและพลาดไปโดน คนอื่นเนี่ยก็จะทำให้เกิดอันตรายเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ในความดูแลของผู้ปกครองแต่ทางที่ดีให้ผู้ปกครองได้ช่วยเหลือเราเพราะเรายังเล็กอยู่นะครับ ต่อไป หญ้าต่างๆหญ้าต่างๆเนี่ยคนเราเนี่ยมี ภูมิคุ้มกันมี เขาเรียกว่าผิวหนัง ที่มีภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกันบางคนอาจจะโดนหญ้า เล็กๆน้อยๆเนี่ยจะขึ้นเป็นผื่นเพราะว่าแพ้หญ้าในส่วนนั้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็ต้อง ดูแลตัวเองไม่ไปเล่นวิ่งเล่นในหญ้าที่มันรกๆเพราะว่าในที่หญ้าที่รกๆนอกจากหญ้าจะคันแล้วก็จะเกิด ถ้าเกิดเจองูเจอสัตว์มีพิษต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอันตรายได้เช่นกันต่อไป อะไรลูกเคยเห็นไหม บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นบางคนก็อาจจะเคยเห็นเขาเรียกว่าหมาหมุยนะครับในการเนี่ยมันเป็นฝักอย่างนี้เนี่ยเวลาลมพัดมากระทบกับ อะไรลูกกระทบกับผิวเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย คันเป็นผื่นขึ้นมาได้จะทำให้เกิดอันตรายถ้าเกิดเรานำไปเล่นมันโดนสัมผัส ผิวร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปอะไรลูกแมงปอง แมงป่อง ต่อไป ตะขาบ ต่อไปคือ งออู งู งูแมงป่องตะขาบงูเนี่ยล้วนแล้วเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงทั้งสิ้นเลยไม่ว่าเด็กๆจะโดนตัวอะไรกัดเนี่ย มันก็เกิดอันตรายทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันคือห้ามเข้าไปเล่น ในที่ ป่ารกๆ 2 ไม่ว่าจะเดินตรงไหนจะต้องดูและระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา 3. เด็กๆจะต้องดูให้ดีว่าในที่ที่นั้นเนี่ยปลอดภัยจริงๆ ในสถานที่ที่เด็กๆเข้าไปเนี่ย จะต้อง เตียนหรือโล่งในการที่จะเข้าไปเล่นหรือเข้าไปหยิบของต่างๆ เราจะต้องสังเกตอย่างมีสตินะครับ ต้องมีสมาธิในการใช้ชีวิตด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆเจอสัตว์พวกนี้เนี่ย เด็กๆเอาไม้ไปเขี่ยเล่นหรือวิ่งเข้าไปจับได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อตัวนักเรียนเองนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆถ้าเจอสัตว์เหล่านี้เนี่ยให้ วิ่งหนีให้หนีให้เร็วที่สุด และไปบอกคุณพ่อคุณแม่ เพื่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะได้ช่วยเหลือเราได้ทันเวลานั่นเองนะครับ อ้าว ต่อไป การเรียนรู้เรื่องสัญญาณไฟจราจร เด็กๆเห็นหรือเปล่า นี่มีคุณตำรวจ ตำรวจภาษาอังกฤษว่า police police แล้วก็มีสัญญาณไฟจราจร แล้วก็มีทางม้าลาย เหมือนหน้าโรงเรียนเราก็มีใช่ไหมครับ มีคุณตำรวจอยู่หนึ่งคนแต่หน้าโรงเรียนเราไม่มีไฟแดง วันนี้เราจะมาดูกันว่าคุณครูจะสอนเกี่ยวกับการ เรียนรู้สัญญาณไฟนั่นเองนะครับ สัญญาณไฟ อันนี้ไฟแดงคือให้ รถหยุดวิ่ง ต่อไป สัญญาณสีเหลืองก็คือสัญญาณเขาเรียกว่าสัญญาณเตือน เตือนเพื่อให้รถ หยุด หรือระมัดระวัง เพราะว่าจะกลายเป็นไฟสีแดงแล้ว ต่อไป จะเป็นไฟสี เขียวตรงนี้นี่เองนะครับ ถ้าไฟสีเขียวคือรถสามารถวิ่งไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารถวิ่งไปเราต้อง รออยู่ด้านข้างถนนนั่นเอง เรามาดูกันคุณครูจะมีวิธีสาธิตให้เด็กๆดู สมมติตอนนี้รถกำลังวิ่งอยู่เลยไฟเขียว ไฟเหลืองและ ต่อไป ไฟแดง รถกำลังวิ่งมาแล้ว กำลังวิ่งมา วิว คันที่หนึ่งมาเห็นไฟแดง เห็นไหมครับ รถจะหยุดจอด จะรอจอดไว้ อ้าว รถคันสีเหลืองมาอีก ก็มาจอดอีก เพราะอะไรลูก เพราะอะไร อะไรครับ เพราะรถเห็นสัญญาณ ไฟแดงเพื่อให้ เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการที่ให้รถเนี่ยหยุดวิ่งนั่นเอง คุณตำรวจเขาก็จะเป่าให้คนที่กำลังยืนอยู่ข้างถนนหรือเด็กๆเนี่ยยืนอยู่ข้างถนนเนี่ยเดินสามารถเดินผ่านข้ามทางม้าลายได้นั่นเอง เราไปดูกัน เห็นไหมครับ คนก็จะเดินผ่านข้ามทางม้าลาย เมื่อรถหยุดเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็สามารถหยุดได้เพราะมีคุณตำรวจกำกับอยู่ด้วย และมีไฟ จราจรกำกับอยู่ด้วยแต่หน้าโรงเรียนเราไม่มีไฟจราจรต้องดูอะไรครับลูกดูสัญญาณ มือหรือสัญญาณนกหวีดหรือดู คุณตำรวจว่าเขาให้เราอนุญาตให้เราเดินข้ามถนนได้หรือยัง นะครับ อันนี้เด็กๆก็สามารถเดินข้ามได้ถ้ามี คุณตำรวจอำนวยความสะดวกให้เราแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีคุณครู เขาเรียกว่าคุณครูเวรในการรับผิดชอบนั่นเองนะครับ จบแล้ว ในหน่วยของ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับสำหรับแบบฝึกหัดหลัง แบบฝึกทักษะหลังหน่วยการเรียนรู้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ นี่ คุณครูขออธิบายหน้าแรกก่อน หน้าแรกนี้เขียนว่าหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนด้วยนะเขียนตรงนี้ด้วยนะครับเขียนทุกบรรทัดที่คุณครู พิมพ์ไปให้เลยที่ครูจัดทำไว้ให้นะครับ นี่นะครับคำว่ามอีดอมีจอจจบ จ งออูงูให้เด็กๆคัดคำนะครับคัดคำให้สวยงามตัวเต็มบรรทัดนะครับตั้งใจนะครับทำให้สะอาดที่สุดเขียนให้สวยที่สุดม้วนหัวกลมๆลากเส้นให้ตรงนะครับต่อไปรูปภาพนี้คุณครูไม่ได้กำหนดให้จะต้องเป็นรูปมีดเท่านั้นคุณครูให้เลือกจากคำเนี่ยมีคำว่ามีดมีคำว่าจอบและมีคำว่างูเด็กๆสามารถวาดภาพอะไรก็ได้ใน3สิ่งนี้ที่คุณครูกำหนดมาให้ หน้าแรกก็เสร็จไปแต่อย่าลืมเขียนชื่อทุกหน้านะครับวันที่ด้วยต่อไปดูวันที่นี้ถ้าเด็กๆทำวันอังคารเด็กๆก็เขียนวันอังคารโดยถามคุณพ่อคุณแม่เอานะครับถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่าวันอังคารเขียนอย่างไรวันที่เท่าไหร่เดือนสิงหาคมก็เขียนให้เรียบร้อยคัดคำ ผสมคำสระอาอีกเหมือนเดิมและก็ฝึกอ่านอัดคลิปให้คุณครูดูด้วยนะรอบที่แล้วเนี่ยคุณครูบันทึกไว้ยังมีไม่ครบเลยเด็กห้องเรามี34คนแต่ ไอ้ลูก ส่งคลิปมาแค่ ไม่ถึง15คนเลย อันนี้จะมีตออา ตา นออา นา ทออาทาดออาดาวิธีการเขียนเด็กๆเขียนลงมาแบบนี้ได้ไหมครับตออาตาตออาตาหมดเลยไม่ได้ วิธีการเขียนหนังสือต้องเขียนจากหน้าเส้นบรรทัดไปยังหลัง ด้านหลัง ของเส้นบรรทัดนั่นเองสมมติว่าบรรทัดที่2เริ่มเขียนตออาตาคำที่2ก็คือนออานาคำที่3ทออาทาและคำที่4คือดออาดานั่นคือเสร็จ1บรรทัด ไม่ใช่เขียนลงมาแบบนี้ถ้าเขียนลงมาเป็นวิธีการเขียนที่ ผิดนั่นเองนะครับเด็กๆจะต้องเรียนรู้ให้ถูกต้องด้วยนะครับไม่ใช่เขียนตอเต่าตอเต่าตอเต่าลงมาสระอาสระอาสระอาลงมาแบบนั้นไม่เอาเป็นวิธีการเขียนที่ผิดนั่นเองนะครับต่อไปหน้าที่3ของ แบบฝึกทักษะหลังหน่วยการเรียนรู้ เราจะมาเรียนเรื่องอักษรภาษาอังกฤษกันบ้าง ตัวนี้คือตัว A B C คุณครูให้ไป3ตัว ตัว A ตัว B แล้วก็ตัว C นะครับ ตัว C ต่อไปหน้าที่4 เด็กๆอย่าลืมนะ วันที่นะ ทำวันไหนเขียนวันนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเขียนวันจันทร์ทั้งหมด นะครับ ทำวันไหนเขียนวันนั้น ภายในงานอันนี้มี4หน้า คุณครูให้1สัปดาห์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส วันศุกร์ มีเวลาทำตั้ง5วัน แต่วันภายในวันศุกร์จะต้องส่งงานให้ครบทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณครูกำลังเช็คงานแล้วนะ คุณครูไล่เช็คงานแล้ว มีอยู่ไม่กี่คนที่ไม่ส่งอะไรคุณครูเลย ไม่ติดต่ออะไรคุณครูเลย อันนั้นถ้าเกิดมีอะไรเสียสิทธิ์ไปคุณครูก็จะช่วยไม่ได้นะครับ ต่อไปหน้าสุดท้ายหน้าที่4 ก็จะเป็นการฝึก คัดคำศัพท์นั่นเอง ก็คือของ คำนับจำนวนนั่นเองนะครับ O N E อ่านว่า one แปลว่า 1 ให้เขียนให้สวยงาม คัดคำให้สวยงาม เขียนชื่อให้เรียบร้อย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนมีความตั้งใจ ผู้ปกครองหลายท่านให้การสนับสนุนได้ดีมาก อันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองด้วย ที่สามารถให้เด็กๆนะครับ เรียนรู้ได้อย่าง มีความสุขและสนุกเพลิดเพลินไปกับคุณครูนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น คุณครูก็หวังว่าผู้ปกครองก็จะช่วยเหลือคุณครูได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ คุณครูเชื่อมั่นในผู้ปกครองนะครับ เราต้องช่วยเหลือกัน มีอะไรให้แจ้ง มีอะไรให้บอกกันนะครับ สำหรับหน่วยนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ